เพจทั้ง YouTube เลยเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ
ครับอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม
ไปแล้วท่านผู้ชมครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับแฟนเพจไอ้พองพองคนเดิมเด้อนะครับผม
ใช่ละเท่าไหร่ล่ะต้องไหนล่ะ
นะครับนี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ วันนี้เราจะมาตามครับ อาจารย์จ๊ะนะครับผมอยู่ที่อยู่ไหนนี่
บ้านเจริญโค
อ๋อ
มาเจริญโคร
จัง
บ้านเจริญ
จังเอินโค
เจริญโคร
บ้านจังเอิญโค
ตำบลตะอง
ตำบลตะอ๋อง
ขึ้นอำเภออะไร
อำเภอเมืองสุรินทร์
โอ้อำเภอเมือง
อำเภอเมืองสุรินทร์
เขตเมืองติดติดลำดวน
นะครับมาตามตามถึงสำนักเลย ตามถึงสำนักกันเลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านแฟนเพจอ้ายพองพองคนเดิม แล้วก็ทางช่อง YouTube ออนซอนถิ่นอีสานนะครับ วันนี้เราก็เดินทางตาม อาจารย์จ๊ะนะครับ ตามมาถึงสำนักเลยนะครับผม อยู่ที่บ้านตะเอินโคครับอำเภอเมือง
โค
ฮะ
จังเอิญโคร
จะเอินโคโอ้เอิน
จังจัง
จัง
จัง
จังเอินโค
จังเอิญโคร
ครับว่ายากเนาะ ภาษาเลยนะ
จังเอินโค
ครับภาษาไม่แข็งแรงเด้อนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสำนักนะครับ ผมของอาจารย์จ๊ะนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อาจารย์จ๊ะก็อยู่ด้านในนะครับ นะครับผม วันนี้เราก็เดินทางนะครับ มาถึงที่นะครับ ตามถึงที่เลยนะครับ ตำหนักหรือว่าตำหนักหรือว่าสำนักอาจารย์จ๊ะนะครับ ผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ
จ้า
ป้าดอีแม่แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
เก้าสิบแล้ว
เก้าสิบเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดแล้ว โอ้เก้าสิบเอ็ดแล้ว
จ้า
กินข้าวอร่อยอยู่ไหม
จ้า
แม่อายุเก้าสิบเอ็ด ยังแข็งแรงดีอยู่นะสายตายังดีอยู่เลย
ยังไม่ใส่
ไปเมืองหลวงเขาว่าต้องร้อยปีเราอยู่
ฮะ ฮะ
ไปเมืองหลวงให้เราเขาว่าร้อยปี
มันมันมืด
โอ้ถ้าเบิ้ง
ถ้าเบิ่งแมน
โอ้
เราแข็งแรง
แข็งแรงเนาะ จำวันเกิดปีเกิดตัวเองได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
จ้า
อืม
ก็ ทำแต่ปีปี
อายุเก้าสิบเอ็ดปี
อืม
ปีมะเมีย
อืม กินอะไรกินขนม
กินขนม
กินขนมโอ้กินขนม ดูยังแข็งแรงเนี่ยนะเนาะ
แข็งแรง
ดูยังแข็งแรงอยู่เลยแม่เนี่ย อายุเก้าสิบเอ็ดปี
เราบ่ เราบ่ค่อยไข้ค่อยหนาว
อืม คน เฒ่าโบราณเนาะแต่แข็งแรง อายุเก้าสิบเอ็ดปี
อยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่ที่ไหน
ผมอยู่บุรีรัมย์ครับแม่อยู่บุรีรัมย์
อ๋อ จ้า
นอนหลับฝันดีไหมแม่
จ้า
นอนหลับฝันดีไหม ฮะ
ฟันกันนะไม่เคยจำหรอก
<laughs> บอกหวยลูกหลานหน่อยนะ อืม
บอกมันถูกแล้ว
อืม
ฟันไม่รู้เรื่องไม่รู้
เดี๋ยวเอางวดนี้งวดนี้มีมีตัวไหนงวดนี้ได้ไหม
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ โอ้แม่นะครับ
โอ้ลูกชาย
ไม่ใช่อายุ
สักให้
มากกว่าเก้าสิบเอ็ดบ่แม่นี่
หลายหลายหลายอย่างอยู่สัก
ฮะ ไม่ใช่เก้าเก้าสิบเอ็ดอยู่บ่
มีทั้งเสือทั้ง
มะเมียมะเมีย
ฮะ
หนุมานทั้ง
มะเมีย
พ่อฤาษี
ปีมะเมีย
ปีมะเมีย
ที่
จ้ะ
เขาเข้ามาอยู่กับอาจารย์เจ้าร้อยแปด
โอ้ รุ่น
สร้างร้อยแปด
สงครามโลกครั้งที่สองมั้งเหรอแม่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนั่นนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เนาะ
ลูกชายมี
อายุเยอะ
เชื่อไหมที่ในตัวคุณพ่อเชื่อไหม
แม่อายุเก้าสิบเอ็ดปี
ก็ เชื่ออยู่ทั้ง ที่เคยเห็นครับ
ด้านในก็เป็นตำหนักเนาะเป็นสำนักของอาจารย์จ้าเนาะ
ลูกศิษย์เขา และลาภสุขของพวกเรามันจะขึ้น
จ้ะ
ตามที่รอยสักนะ ขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยอย่างสักคือรอยสัก
โอ้โหไก่ไหม
หนุมานสักอะไรนี่ก็ขึ้นตามเสือขึ้นตามเสือนี่ เลยเป็นจะสัก ถ้าเป็นสักรอยของต้องต้องรอดูถ้า
อ่ะนะครับผม
เขาให้โชคให้ลาภได้
ขออนุญาตบาดคำเด้อนะครับขออนุญาตนะครับคุณแม่ก็จุดธูปก่อนเนาะนะครับจุดธูปนะครับตอนนี้ก็ได้เดินทางเข้ามา
ไปอยากมีโชคมีลาภ
ที่ ตำหนักนะครับผมเขาเรียกว่าตำหนักใช่ไหมครับ ตัวนี้เรียกว่าสำนัก
แม่หมื่นสี่
ตำหนักใช่ไหม
จ้ะ
เรียกตำหนักเนาะ นะครับเป็นตำหนักของอาจารย์จ๊ะนะครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตอนนี้แม่ก็จะจุดธูปก่อนใช่ไหมครับ จุดธูปบอกกล่าวนะครับในการขอโชคด้วยเนาะ อันนั้นคืออะไรครับขอนไม้อะไรครับ
ไอ้นี่แม่หมื่นสี่จ้ะ
ฮะ
แม่หมื่นสี่
แม่หมื่นสีอ๋อเป็นแม่ตะเคียนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แม่ตะเกียบเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ เรียกอะไรครับ
ลืมละ
อ๋อ
ถามอาจารย์เลย
อ๋อนะครับ
มาทางขึ้นต้องลงคู่
เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสอบถามอาจารย์จ้าอยู่ด้านในนะครับผม นะครับตรงนี้เอ้าทำไมแม่เป็น ไม้ตกน้ำมันหรือเปล่าแม่ ฮะ ไม้ตกน้ำมันเหรอ
นะ
เนี่ยไม้ตกน้ำมันเหรอ
ไม่ ไม่มี
อ๋อ
ออกมาอย่างนี้เลย
หืม
มาอย่างนี้เลย
ไม้ก็ออกมาเป็นน้ำอยู่ตลอดใช่ไหมต้องเอาน้ำพรมตลอด
น้ำต้องอาบ
อ๋อต้อง
ต้องหยดเอาโชคเอาลาภ
อ๋อ
คืออะไรนะคะ
นะครับผมเป็นไม้เก่า
ที่ไหน
นานแล้วเนาะ
ซื้อไม่เลยจ้ะ
อ๋อนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในเด้อนะครับพี่น้อง ด้านในนะครับ
อาจารย์ครับผมสอบถามนะครับผมเอ่ออยู่ตำหนักของอาจารย์มีรับเฮ็ดอย่างไรครับผมรับได้ดังเลยครับ
อ๋อนะคะตัวเลขอาจารย์นะคะซื้อแล้วนะคะท่านผู้ชม
อ๋อก็มีพวกรับเสริมดวงพวกสะเดาะเคราะห์
หนึ่งเมษายนนะคะ
สะเดาะเคราะห์ด้วย
สี่ห้าหนึ่ง
ครับสะเดาะเคราะห์เสริมดวง
หนึ่งห้าสี่หกห้าหนึ่ง
พวกร่างสักยันต์
อาจารย์ซื้อไว้แล้วนะคะท่านผู้ชม
อ๋อแต่ทางด้านสักยันต์
เนี่ยนะครับผมนี่ก็เป็นตำหนัก ของอาจารย์จะนะครับ
ตอนอาจารย์เป็นเป็นลูกศิษย์ลูกของทางไหนครับสายไหนครับตัว
อ๋อนี่ก็เป็น
เอาไหม
ไอ้ลูกศิษย์พ่อปู่ฤาษีร่างร้อยแปดตนครับ
เอาส่งส่งให้ท่านผู้ชมได้ชม
อ๋อ ฤาษีร่างร้อยแปดตน
ของอาจารย์ของ
ครับ
อยู่ในป่า
อาจารย์
อาจารย์ครับ
หิมพานต์ครับ
อืม มีมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะไหมครับอาจารย์
ก็เยอะครับ
อืมส่วนมากนี้จะเน้นทางด้านสักเนาะ
ครับผม
ทางด้านสัก ตัวเลขนะครับผมก็ได้ไปเลยเด้อครับ ผมเดี๋ยวผมชิปแล้ว
นะครับ
ได้กี่ตัวคะอาจารย์เมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ขึ้นเก้าหกเจ็ดครับ
เก้าหกเจ็ด
ครับสองตัวขึ้นห้าหนึ่ง
สองตัวขึ้นห้าหนึ่ง
ครับ
กระดาษเขียนไว้เนาะแบบนี้เนาะ
อาจารย์เขียนให้ได้ปะครับผมครับให้อาจารย์เขียนเขียนให้เด้อจะ
อ๋อ
โอ้นี่อาจารย์ซื้อเลขอะไรครับเนี่ย
แต่ห้าหนึ่งนั้นขึ้นเมื่อวานเมื่อวันหวยออกครับ
อืม
โอ
มันขึ้นมาครับ
้ วัน
ขึ้นจากไหน
วันหวยออกครับวันที่ซื้อล่าสุดที่ว่าสามสามครับเพราะว่ามันต้องลงสองสองนะครับ
โอ
อืม
พวก้ป้าเขาซื้อกันเขาก็ถูกหมดเลย
แอดมินีก็ไปลงสามสามอาจารย์
เพราะว่ามันต้องซื้อขึ้น
อืม
จ้ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงครับเวลาคนถามเยอะมันมักเคลื่อน
อาจารย์ครับใส่ปากกาดีก็ได้ครับ
เคลื่อนโอ
ครับ
อาจารย์ครับ
เนาะ
มันช้อบเคลื่อน
ปากกาแดงนะ
ปากกาแดงนะครับอาจารย์
อาจารย์ให้ให้
อันนี้หนึ่งเมษา
อาจารย์ครับ
กัน
ครับ
อาจารย์ครับ
เป็ดเป็ดเมื่อ
มันเป็นเมษา
อาจารย์จ้าครับขออนุญาตครับใส่ปากกาแดงดีกว่านักคนเขาเห็นหลายนะครับ
กี้นี้
อ๋อครับ
อื
กล้องมันค่อยมองเห็นครับ
มครับเลขอาจารย์จ๊ะนะครับคุณผู้ชมนะครับ
มาแตกมาแตก
อืม
แต่เมื่อกี้ขึ้นเลขนิมิตนะครับ
วัน
อ๋อเป็น
อ๋อเมื่อกี้เลขนิมิตใช่ไหมคะ
ครับผม
เลขนิมิตโอ
เลขนิ้มิตมามันจะขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ถ้าถ้าปู่แกให้มันก็จะขึ้นเหมือนรอบก่อนที่ว่าออกแปดศูนย์หกที่มันออกเลขบนนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้มันขึ้นมาเก้าหกเจ็ดครับ ขึ้นค้างสามตัวครับแต่ไม่รู้ว่าจะออกบนหรือจะออกบนครับ
โอ้
ทำ
อืม
มันก็จะเป็นนี่
ทำพิธีเมื่อกี้นี่บอกที่ผมเข้ามาจุดธูป
ครับที่จุดเมื่อกี้ครับมันขึ้นเลย
ค่ะโชว์เลยค่ะอาจารย์
ขึ้นเลย
ครับนี่ครับ
ให้อาจารย์โชว์ให้หน่อยนะคะ
ครับผม
เก้าหกเจ็ดห้าหนึ่ง
เก้าหกเจ็ดห้าหนึ่ง
สามตัวเก้าหกเจ็ดกับห้าหนึ่งนะคะท่านชมดูชัดๆใกล้ๆเลยนะคะ
เก้าหกเจ็ด
นะครับผม
เราจะฟังกันชัดๆเลยนะ
อาจารย์ครับลอตเตอรี่ที่อาจารย์เห็นหาซีนี่ครับได้มาแต่ไหนครับได้มาแต่ไหนครับห้าสี่
อ๋อที่มัน ที่ผมจับ สี่ห้าหนึ่งนะครับผมก็เลยตัด
อืม
สี่ห้าก็เลยเอามาดูครับ
ครับสวยอยู่เด้อ
อาจารย์
สวยนะครับ
อาจารย์แยกมาทางนี้หน่อย
อ๋อ
ครับท่านผู้ชมนะครับผมนั่นก็คือตัวเลขของอาจารย์จ๊ะนะครับผมอาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ
เห็นว่าวันนี้หัวรอกัน นะครับผมนี่คือผมเป็นตัวเลขนิมิตของอาจารย์จ้านะครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้
เบิ่งเลยจ้ะ
ได้เป็น
เบอร์โทรนะครับผม
ลอตเตอรี่เบิ่ง
เก้าหก
เดี๋ยวเราจะ
แล้ว
เจ็ดนะครับแล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผม
พาไปดูเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับ
นะครับเก้าหกเจ็ดกับห้าหนึ่ง
พาไปดูเบอร์โทรนะครับเด้อ
นั่งนิมิตขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ครับขึ้นเมื่อกี้ครับเก้าหกเจ็ดครับขึ้นค้างสาม
นั่ง
อ๋อ
ตัวครับขึ้นตัวใหญ่
อ๋อค่ะ
อืมนั่งขึ้นมาเลย
อ๋อขึ้นค้างสามตัว
ครับขออย่าเฉียดก็แล้วกันครับ
ขอให้เฉียดเอาตรงๆเลยใช่ไหมครับ
เนาะ เมื่อกี้เฉียด
โอ้
ครับ
เนาะงวดเมื่อกี้เฉียดเนาะอาจารย์
ครับงวดเมื่อกี้มันเฉียดครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเฉียด
อืม
ครับ
เฉียดแต้มหนึ่ง
จานให้หนึ่งแปดออกหนึ่งเก้าเนาะแล้วก็สามสามออกต้องมันต้องซื้อขึ้นซื้อลงเนาะเลขอาจารย์
ครับ ครับถ้ามาคู่ก็ต้องลงคู่ขึ้นคู่ครับ
อ๋อ
ถ้ามาขี้ก็ต้องขึ้นขี้ลงขี้ครับ
อืม
อืม
ครับยกเว้นถ้าเข้าตรงแล้วก็จบเลยครับ
จ้ะ
รวย
ครับ
ถ้าเขา
อาจารย์ครับลอตเตอรี่ครับที่นะครับโชว์
อ๋อนี่
สำหรับตัวเลข
เก้าหกเจ็ดกับห้าหนึ่งนะครับอาจารย์จ๊ะครับนั่งได้เมื่อกี้นะครับผม
เบอร์โทร อาจารย์นะคะท่านผู้ชม
เลขนิมิตของอาจารย์นะสวยมากเลย
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ
อาจารย์เดี๋ยวขอตัวนี้หน่อย
อ๋อครับ
ผมแชร์ไปเยอะๆนะครับ
แต่ขึ้นค้างชัดมากที่สุดก็คือเก้าหกเจ็ดนะครับ
โอ
เก้าหกเจ็ด
้
โอ้
ขึ้นเมื่อกี้นะครับ
ขึ้นค้างมากที่สุดคือ
โอ้
แต่ห้าหนึ่งนี่ขึ้นลางๆนะครับ
เก้าหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ห้าหนึ่งขึ้นลาง
ห้าหนึ่งลาง
ครับแต่มันเป็นเมื่อวานก่อนครับ มันขึ้นไม่ชัดครับแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ขอปู่ปู่แกเข้ามาครับมันขึ้นภาพมาเลยครับ
ๆ
ค้าง
อ๋อ
อืม
นานเลยครับ
ค่ะ
ปูเข้ามา
ประมาณตอนที่ผมเข้ามาถ่ายเมื่อกี้เนี่ย
ๆขึ้นขึ้น
ครับ
ขึ้นเป็นภาพเลยใช่ไหมครับ
ตอนที่
ครับมันขึ้นเป็นภาพเลยครับ
ขึ้นเป็น อ๋อ
ถ้าเลขถ้าแกให้มันถ้าเลขชัดเลยตรงเลยมันจะขึ้นค้างเลยครับสามเลขครับมันจะให้เห็นนะครับ อันนี้มันขึ้นค้างเลยครับ
อืม
ครับโอ้เลขสวยนะอาจารย์
เก้าหกเจ็ดนี้ได้จากตอนที่อาจารย์จะทำพิธีขอชุดแรกตอนที่เอมินเข้ามานะครับ จุดธูปนะครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่ใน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 ความรู้สึกของอาจารย์เลยใช่ไหมครับอาจารย์มันเป็นขึ้นมาอยู่ในสายตาเลยบอก
ครับ ครับมันเป็นภาพเลยครับ
เป็น เป็นภาพขึ้นมา
เป็นภาพตัวเลขขึ้นเลยครับ
เป็นภาพตัวเลขขึ้นมาให้เห็นเป็นเส้นเป็นตัวเลขขึ้นมาเลย
ครับ ครับเป็นสามตัวเลยครับ
สามตัวเลยคือเก้าหกเจ็ด
ครับ
อืม
ถ้าห้าหนึ่งนี้ขึ้นรางๆน่าจะมีเฉียดครับ
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่ดีเป็น ห้าสองห้าสองก็น่าจะเป็นห้าศูนย์
โอ
เพราะว่ามัน้ไม่ค่อยชัดครับเพราะว่าเลขไม่ค่อยชัดมักจะขึ้นแต้มขึ้นขึ้นแต้มลงแต้มครับ
จ้ะค่ะ อ่าอยากให้อาจารย์อ่า บอกอีกที่หนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์ดูที่สำนักเนาะ
ครับผมเพราะว่ามันต้องเข้าทรงครับ
ดู ดูทางออนไลน์ไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ถ้าออนไลน์ก็มันดูได้เลยครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลาครับมันจะไม่มีเวลาได้ดูเลย
อ๋อ ไม่ค่อยมีเวลาให้ดูเนาะ
อ๋อ
ครับไม่ว่างครับเพราะว่าต้องทำเลขหวยครับ
อ๋อค่ะ
ฮานอยทุกวันครับ
อาจารย์แล้วฮานอยล่ะคะอาจารย์
งวดนี้ห้าร้อยได้อย่างอาจารย์นะครับ
ครับ ฮานอยตัววันนี้ที่มีตัว ตัวเน้นมันจับไว้มันจะมีเลขสามหก แล้วก็แปดสอง
อาจารย์จดให้ได้
แล้วก็เจ็ดเจ็ดครับ
ให้อาจารย์เขียนไว้เลยครับปากกาแดงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อครับ
นะคะท่านผู้ชม
ถ้าไม่เคลื่อนก็เข้าทุกรอบครับ
ดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
เมื่อวานก็ตัวเน้นสามสามรอบปกติมันมาออกรอบวีครับมันเป็นรอบถอยหลังครับมันเคลื่อนออกถอยครับ กับสามเจ็ด เมื่อวานก็เข้าทั้งหมดครับ
อ๋อ อาจารย์ให้ทั้งสามเลยใช่ไหมคะ
ครับผมก็จะเป็นรอบครับยกเว้นแต่มันเคลื่อนครับ
มีพิเศษ ธรรมดาดู
ครับตัวจับไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวเน้นนะครับ
อืม
สามหกนี้มันก็จะเป็นตัวเน้นน้อยเหมือนกันครับแต่สามารถไปเข้าลาวสตาร์รอบแรกของวันนี้ได้ครับ
แปดสอง อ๋อค่ะ
ก็ต้องดูครับ ก็กลัวมันเคลื่อนครับมันจะมันชอบมากจะเคลื่อนเข้าไปครับ
เน้นเจ็ดเจ็ด วงเจ็ดหกเจ็ดแปดพิเศษ
ครับ
ของปกติแปดสอง
อาจารย์ลองตั้งตรงๆเนี่ย
ครับผม
ตั้งตรงๆไปนะ
ถ้าของปกติมันก็จะเป็นแปดสองครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขฮานอย
นี่ก็จะเป็นฮานอยครับ ที่จะเข้าไป
ของวันนี้เนาะวันนี้วันที่อะไรบอก
วันนี้วันที่สิบ
วันนี้จะไม่อาจารย์ครับวันนี้นะ
วันวันนี้
ครับของวันนี้ครับ
น้อยพิเศษ
ยี่สิบเนาะ
ครับของวันที่ยี่สิบ
ค่ะมีน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี ก็รวมอยู่เลยใช่ไหมคะ
ครับ ดูที่ว่าจะเข้าตรงกับขึ้นบนเลย
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับถ้าเกิดว่ามี เอฟ ซี นะครับถ้าเกิดว่ามี เอฟ ซี โทรมาถามเรื่องเลขเพื่อนบ้านเนี่ยอาจารย์จะบอกได้ไหมครับผมถ้าให้เบอร์โทรไป
อ๋อสมัครก็จะให้ add ไลน์มาเลย
อ๋อ
มากกว่าครับเพราะว่าถ้าโทรมันเยอะครับ
ครับ อ๋อเอานะครับเด้อ
อ๋อ
add ไลน์มาเลยเนาะ
ท่านผู้ชมนะครับผม add ไลน์
เป็น add ไลน์
ครับผม
เบอร์นั้นนะครับผมเบอร์นี้เราบอกอาจารย์
เลยนะคะ
ครับเบอร์โทรนี่แหละครับใส่หมายเลขทางโทรศัพท์เลยครับ
อ๋อ
แต่ไม่ได้ทางโทรศัพท์เลยนะครับผมนี่คือเบอร์
ครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรลงครับ
add ไลน์เลยเด้อสำหรับเอฟ
เบอร์ add ไลน์นะคะท่านผู้ชม
ซี ท่านใดที่ อยากจะได้ตัวเลขเพื่อนบ้านนะครับผมก็ add ไลน์มาอาจารย์นะครับหรืออาจารย์มีกลุ่มหรือยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันอาจารย์อีกทีหนึ่งเด้อท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
add ไลน์มาเลยเด้อนะครับสำหรับท่านใดอยากได้ฮานอยนะครับผม
ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมรอ เอ็ดมีลงคลิปไปนะคะ
เก้าหกเจ็ดกับห้าหนึ่ง
ครับผม
ซื้อติดบ้านไปเลยนะคะ
ชัดๆเลยนะครับ
ดูถอยได้
เดี๋ยวเรา
พัดลม
เสียงอะไร
เป็นฮันเลยครับ
อืม
ติด ลบ
พี่ กดสายสิพี่
ปิดปิดแล้ว
เกียร์สามเลย
อาจารย์คะแล้วถ้าเรามาดูดวงนี่คือเราต้องใส่ซองเลยนะคะหรือว่ามีเป็นกำหนด
อ๋อไม่ครับไม่ได้กันครับจะดู
อ๋อก็คือใส่ซองเลยนะคะ
แล้วแต่จะขึ้น
แล้วแต่จะขึ้นอาจารย์แล้วแต่แล้วแต่เราจะใส่อ๋อแล้วแต่เราจะใส่
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะ
ตามจิตศรัทธา ตามจิตศรัทธา
สักสองสองสองนาทีได้ไหมครับแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาไม่ถึงสองนาทีก็ได้ครับผม
ครับ
ครับ อาจารย์ครับตัวเลขเก้าหกเจ็ดนี้กับห้าหนึ่งอาจารย์ชอบมากไหมครับผม
ครับถ้าขึ้นแล้วก็ชอบเลยครับ
ถ้าขึ้นจะชอบเลย
ครับ
ครับตัวนี้มั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ให้ไหมครับอาจารย์
อ๋อถ้าขึ้นสามตัวเลยผมก็มั่นใจเลยครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ครับ
ครับ
เก้าหกเจ็ดห้าหนึ่งนะครับ
เจ็ดกับห้าหนึ่ง
ตัวตัวเลขนั่งนิมิตได้ของอาจารย์จะนะครับ ในเก้าหกเจ็ดกับห้าหนึ่ง
อาจารย์จังไดยัง
โอเค
อาจารย์จังไดยัง
ครับ อาจารย์นะครับได้ ได้เร็วนะครับวันนี้นะครับนิมิตเห็นเร็วมากเลยนะครับ นะครับ ตัวเลขชัดๆนะครับคุณผู้ชมนะครับดูนะฮะ เก้าหกเจ็ดกับห้าหนึ่งนะครับเก้าหกเจ็ดกับห้าหนึ่ง เป็นแนวทางเด้อนะครับคุณผู้ชมเป็นแนวทางนะครับ
มา
อาจารย์ตั้งเลขเลขฮานอยนิดหนึ่ง
เมืองโพ ครับ หมู่สอง ตำบลตาอองครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
อ๋ออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะ
ครับ
ผมนึกว่าอำเภอลำดวน
ครับอันนี้อำเภอเมือง
อำเภอลำดวน เอออำเภอเมืองอำเภอเมืองครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะทำเลขมือคือครับเลขน้ำมนต์ กับ อ๋อนิมิต
ครับ
ส่วนใหญ่จะเข้าเลขนิมิตเลขอะไร เข้าทั้งคู่เข้าทั้งคู่เลย
ครับ
มาดู มาดู
ให้อาจารย์ดูดวงทายได้ไหมทำพิธีด้วย
ดูดวง เมียซี่นะอาจารย์
พูดตัวไทย
ครับ
เมียซี่นะ
สวยนะ
มันเตรียมพอดีโมตีคนเจ้า
อยู่กับเตะตะเตะคาครูเลยมันโม
ใส่คาครูตาม
มาเยอะมาบอก
เตะเราจะไล่ก็
เรามามาดักนี้
ดังมือดังส้ม ดังนี้ดังส้มเปี้ยน
เตะดังกับพานนี่
เนี่ยเยอะตั้งหุ่นแบบดัก
ดัง
ใครก็ดูอะไรอ่ะ
เจ้าคนละ
อืม
เดิน มือบอก
ไทยตุลาได้อาจารย์
ตามมีตามเปิด
นะครับผมวันนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่ตำหนักหรือว่าสำนักของอาจารย์จะนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับ ว่าอาจารย์จะจะมีแนวทางให้กับทุกท่านเป็นตัวไหนกันนะครับผมในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม อาจารย์จะจะนั่งทำพิธีขอโชคให้นะครับผม ว่าในงวดนี้จะได้เป็นตัวไหนกันนะครับผม อาจารย์จะครับอาจารย์จะเขมรสุรินทร์นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม นะครับถ้าท่านไหนอยากดูดวงก็เดินทางมาได้นะครับที่ ตำหนัก หรือว่าสำนักอาจารย์จะนะครับผม หรือว่าจะโทรสอบถามตามเบอร์นะครับเดี๋ยวเราจะโชว์ที่เบอร์ให้นะครับผม เดี๋ยวเราจะโชว์โชว์เบอร์นะครับโชว์เบอร์ให้นะครับ
ธุสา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 ธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรันตังอาเสนังอาหารังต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 ังสเมตาปทันตาอานิจิตาเปตังพนันตุสักขิกาเมโลเปเมตุเปเปมาเนทันตาสมกาโรยปตาตัมสนกาโรอายัมปทันตาเอหิมาเอหิมาเอหิมาจะขอวันตุเยหวะไปตุมปานทันตอนสมัยอันจึงโมโจโมก็โจโมปีโมออนมือมือเตยมือเต็มมือสมัยมือโดมือทีก็มือไอ้โกนไอ้บัตรติงโกโมบังเกามือเดินมาตัดตัวเปิดเปิดเปิดน้ำมือปัดพายอันติโกนปัสสะสาธุ
จากจากเขมรสุรินทร์
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม จะดูอะไรครับจะถามอะไร
เรียนเติม
ก็จะถาม ถามดวง
จะถามดวงอันนี้อยู่บ้านชั้นเดียวเหรอ
จ้ะ บ้านคนเดียว
บ้านปูน
บ้านปูน จะถามพวกค้าขายแล้วก็ ชีวิตคู่การเงินอะไรพวกนี้
ขายของเกี่ยวกับเสื้อผ้าเหรอ
ไม่ค่ะขายปลาหมึก
ขายปลาหมึก ก็สมัครเกมขายเสื้อผ้าน่าจะดีกว่า
ขายเสื้อผ้าดีกว่า
จะถามอะไรด้วย
ก็คือชีวิตคู่ด้วย ครอบครัว ครอบครัว หนูจำเลย
ชีวิตคู่ก็คือโสดนี่เหรอ หรือยังไง
เอ๊ะ
หรืออะไรจะถามอะไรกัน
จำเองแบบ เรา ความบ้านคุณแต่ว่า ระวังมันยังไง
ชีวิตคู่จะประคับประคองอยู่ด้วยกันนานไหม
พักทองตัวบานบอล
ก็คือจะถามคู่ครองใช่ไหม
จ้ะ เออคุณโตอืม
เออ
อยากอยู่
ได้
เป็นแต่ชีวิต
เอาอยู่กับคู่ครองก็ไม่เป็นไรนะครับ
อืม
ติดประเด็นจ้ะ
โอเคอะฮะโนฟังเนี่ย สนักก็ติดหน่วยจานแม่เนียงเนียงโกนกับได้ก็ก็ឆ្នាំគ្នាเลย
นางเอง
ឆ្នាំទីចนะ เกิดเอง
มันก็อยู่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่อาจจะไม่ค่อยดีมากอะไรนะครับอยู่ประมาณปานกลาง
ถ้าถ้าอยู่รวมกันสามคนแบบ ได้ไหม
สามคนกับอะไรกับลูก
กับลูกลูกแฟนอะไรแบบนี้ค่ะแต่เห็นบางคนเขาบอกว่าเกิดปีเดียวกันก็โนฟังเมียงเศร้าครูเศร้าเองกัน
ว่ามันก็อยู่ได้ครับแต่อาจจะความคิดมันแบบ มันเหมือนกันนะครับ
อืม
ความคิดมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่เห็นว่าจะผ่านอยู่
บอก เอาเลย
แต่เห็นว่าผ่าน
ที่อยู่ทำนี้
เพราะว่าไม่เป็นไร
ตัวได้
ค่ะ
มาในตัวนะคุย
แต่ต้องพยายามหน่อยเนาะอาจารย์
ครับผม
ที่ตัว
เพราะว่าหนูทำสองอย่างนะอาจารย์หนูขายของด้วยกับทำ ยูทูบ
ตัวรู้เข้าเร็วนี้
ครับผม
โอเค
ก็ไม่เป็นไร
สี่ตัว เลข
ไม่ติดอะไรเนาะ
สี่ตัว แล้วก็สี่ตัวสี่กัน
แล้วที่อาจารย์บอกว่าถ้าขายเสื้อผ้าดีกว่าขายพวกของแบบนี้นะ
เลข ตอนเลขท้ายสามตัว เป็น
มันน่าจะเป็นเอามาเสริมนะครับที่เห็นนะครับ
วันที่
ต้องเอาเสื้อผ้ามาเสริมเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้ามือสองก็ได้ใช่ไหมคะ
ลง เลขท้ายสามตัวไปศูนย์
ตัวซื้อเป็น
ครับน่าจะ
กันนะครับ
น่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับเพราะว่าเห็นว่าเสริมว่าดวงมันให้ด้วยทางนี้ครับ
ซื้อซื้อตรง ว่าเขา
อ๋อ
บอก
ไม่ค่ะอาจารย์
บอกไปถามเลยซื้อที่ซื้อลงไปบอกหมดซื้อที่ซื้อลง
เนี่ยก็การเดินทาง
มีการสามตัวเดียว
เวลาต้นน้องต้นแน่นะเป็นไงน้องยังโตนะเคยจะป่วย
นี่ปาไปยัง
มุนเจเองเบิกเวกดะ
มันเห็นงูมันก็คือเขาให้โชคนะครับ
อ๋อเขาให้โชค
ครับ เราให้โชค
เลขเรามาเป็นการนะครับ
ให้โชคถึงเห็นงูครับ
ใน
ให้โชคจนเห็นงู
ความเลยครับว่า
ครับ
โชคทาเอตน้องแต่เป็นโชคลาภเราเตจ้ะ
เลขต่างๆอะไร มันจะมีเครื่องมือตรงนี้นะ
ยังพวกก็โชคโชคเรียบเองช่วงนี้
ช่วงนี้ก็มีบ้าง
มีบ้าง
จะเปิดอีกทีก็น่าจะประมาณปลายปลายปีครับ
โอ้อยู่เนาะ
ใกล้สิ้นปี ทางนี้ก็เปิดอยู่
อ๋อ
เปิดไม่มากครับ
จ้ะ แล้วแล้วยังน่ะแบบเวลาทำอะไรนะอาจารย์มันดูติดขัดนั่น
มันเป็นเพราะอะไร
มันเป็นเพราะอะไรกัน
มันก็เป็นอยู่กับดวงเรานะครับ
อืม
ก็เวลาทำอะไรก็บอกนะครับ ก็จุดธูปทุกเช้าเลยครับเปิดทางที่ผมบอก
อาจารย์มีคาถาไหมคะหรือว่าเราต้องพูดเอง
พูดเองเลยครับ
อ๋อจุดแล้วก็พูดเองตามของเรา
ครับพูดเองเลยครับ พูดเองขอเองอะไรเองเลยครับ
ค่ะ
ทุกเช้า
ทุกเช้า
แต่ดวงมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ ก็ดูว่าหนูตรงนี้ว่าไง อ๋ออีกอย่างหนึ่งอาจารย์
ฮานอยครับผมฮานอย
เวลาหนูไปขายของน่ะถ้าสมมติว่าหนูไปขาย คู่กับแฟนน่ะ มัน ดูว่าไง
ชอบทะเลาะกัน
ไม่ไม่ใช่มันมันไม่ได้ว่าทะเลาะกัน
คืออะไร
แต่ถ้าสมมติว่าแยกกันนี้มันจะขายดีกว่าไหมเพราะว่าเวลาหนูแยกหนูเคยแยกแล้วมันมันเงียบเงียบนะอาจารย์
คือยังไงคือเวลาแยก
ถ้าถ้าแยกนะเราจะมียอดเพิ่มขึ้นไหมเหมือนเหมือนเวลาหนูแยกปุ๊บมันจะดูไม่ค่อยมีลูก อืม อืม
อยู่เป็นคู่ดีแล้วครับดวงตามที่บอกนะครับ
ดวง
ครับดวงมันยังไม่ค่อยเปิดมากเท่าไหร่
ต้องจุดธูปทุกเช้า
ก็ต้องจุดธูปทุกเช้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้เขาช่วยครับ มันก็จะดีขึ้นกว่าเก่า
พวกการงานการเงินนี้ใช่ไหม
ครับทั้งหมดนะครับ ถ้าดวงไม่ค่อยดีมันก็ต้องเสริมดวงพวก บอกเจ้าที่เจ้าทางขอพรเขาทุกเช้านะครับจุดธูปหกดอกครับดวงมันจะได้ดีขึ้นกว่าเดิมขายของมันจะได้ง่าย
เพราะว่าช่วงนี้หนูดูแบบอะไรก็ติดขัดรถก็
เวลาเราไม่ได้จุดธูปขอพรทุกเช้ามันก็ทำให้หนักกว่าเดิม
ค่ะ
ครับเขาเรียกว่าดวงไม่เปิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ช่วย
ใช่ค่ะหนูดูแล้วมันเหมือน ติดขัดทุกอย่าง พอจะไปไหนมาไหนอันนู้นก็เสียอันนี้ก็เสีย
ครับผม ก็มีแต่อย่างนั้นนะครับที่บอกดวงร้ายมันก็จะได้ดีกว่าเดิมนะครับดวงถ้าดวงดีแล้วมันจะได้ดีขึ้นกว่าเก่า
อืม
ครับ
ค่ะ
ได้ เลยแต่เนี่ยหว่าน้ำเอเดีย
แต่อันนี้นะ
มาจองนี่กันเนี่ยกันแน่
เล็กอร่อยนะ แต่ตามโม่นะจังมือ
จะมีแค่นั้นแหละครับไม่ยาก
แต่ โอ้